เรามาทดสอบโปรแกรม SemiBots ของ Exnova กันนะครับ วิธีการครับเพื่อนๆแค่เอาเมาส์ครับไปชี้ตรงนี้ครับ แล้วก็กด Random ครับ ฟึบเห็นไหมฮะ มันก็จะ Random Pattern ให้เลยครับ หลังจากนั้นครับเราแค่คลิกซ้ายครับ มันจะใส่จำนวนเงิน แล้วก็กด Try Call หรือ Put ให้ตามตารางนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับ กดไปเลยครับ เห็นไหมมันก็จะ try call ให้เลยครับ โคตรง่ายครับครับ ถ้าผิดนะฮะเราก็ไปไม้สองต่อนะครับ ถ้าถูกครับก็แค่กดคำว่า random ใหม่ครับ มันก็สุ่มให้ใหม่นะครับ เมาส์เนี่ยมันจะเลื่อนให้เองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ กด random ฟึบเห็นไหม แล้วเราก็กด call ไปเลยครับ คลิกซ้ายปกติครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเลื่อนเป็นไม้สองให้เลยนะครับ เราก็แค่ดูครับทำกำไรได้ก็จบนะครับ อย่างนี้เป็นต้น อ่ะไปดูกันดีกว่าฮะว่าดาวน์โหลดตรงไหนและใช้อย่างไรนะครับ ข่าวดีสำหรับเพื่อนที่เทรด Blitz ของ Exnova นะครับ วันนี้เพื่อนของเราในกลุ่มฮะคุณวรเดชเขาได้แบ่งปันโปรแกรม SemiBots ช่วยกดเทรดของแอป Exnova นะครับ วิธีการใช้เป็นอย่างไรดาวน์โหลดตรงไหน เราไปดูกันเลย ไฟล์โปรแกรมบอทอยู่ตรงไหนนะครับ จากหน้า YouTube ของผมนะฮะในคำอธิบายใต้คลิปครับ ให้เพื่อนคลิกตรงนี้ครับ ลิงก์สำหรับหน้าโปรไฟล์ของนิรนามเทรดเดอร์เป็น LinkTree นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วครับ ก็จะเข้าสู่หน้า LinkTree ของผมนะครับ ให้เพื่อนคลิกตรงนี้ครับ คลิกดาวน์โหลดรวมข้อมูล Blitz by Exnova นะครับ มันจะเข้าสู่หน้าเพจที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ ของนิรนามเทรดเดอร์นะครับ ให้เพื่อนไปดูตรงนี้ครับ ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรม SemiBot Trade ผ่าน Exnova โดยคุณวรเดชครับ เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้เพื่อนเลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ มันจะเป็นไฟล์ SemiBot เป็นโปรแกรม zip นะครับ ให้เราแตกไฟล์ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีหน้าโปรแกรม SemiBot โชว์ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนดับเบิลคลิกครับ เพื่อติดตั้งโปรแกรมนะครับ จะสังเกตว่าโปรแกรมนี้นะครับ มันจะเป็นแถบสีแดงอยู่ แปลว่ามันยังไม่ได้ setting กับแอป Exnova นะครับ เราต้องเปิดแอป Exnova ออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแอป Exnova ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะขออนุญาตเลื่อนมาตรงนี้ฮะ เปิดแอป Exnova นะครับ โปรแกรมก็ค้างไว้งี้เลยนะฮะ เปิดแบบเต็มหน้าจอนะเพื่อนนะ แบบนี้นะ เอาไปเต็มหน้าจอนะครับ อ่า นะครับ วิธีการครับ มันต้องใช้แค่สินทรัพย์เดียวนะครับเพื่อนครับ สินทรัพย์เดียวนะ อ่ะ แล้วคราวนี้ครับ เราต้องมา setting ก่อนนะฮะ ในเมนู setting ครับ มันจะเซตอยู่ สาม ค่านะครับ ก็คือตัวกด call กด put แล้วก็กดตัวเลขครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับ เขาบอกว่าให้เราใช้ cursor ครับ ชี้ไปที่ปุ่มนี้นะ ปุ่มเขียว แล้วก็กด C ไปนะครับ อ่ะ ผมชี้ก่อนฮะ ชี้แค่นี้นะเพื่อนนะ แล้วเราก็กด C ครับ ดูซิมันจะขึ้นว่าไงครับเพื่อนครับ พอผมกด C ปุ๊บ มันขึ้นคำว่า call เห็นไหมฮะ สีเขียวนะครับ หลังจากนั้นครับ เราเลื่อนลงมาครับ เป็น put นะครับ แล้วก็กดคำว่า put ครับ ตัว P นะฮะ ฟึบมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ และอันสุดท้ายครับคือตั้งค่าจำนวนเงินครับครับ ตรงนี้นะ เราก็เอาเมาส์ของเราฮะไปชี้ตรงนี้ครับ แค่ชี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็กดคำว่าปุ่มกดปุ่ม F นะฮะ ซึ่งแนะนำว่าให้กดเป็น Shift F นะฮะ คือตัวใหญ่นะครับ มันจะขึ้นคำว่า price เห็นไหมฮะ ถือว่าผ่านละนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราพิมพ์ตัวเลขครับสำหรับการใส่จำนวนเงินทีละไม้นะฮะเขามีให้ หก ไม้นะครับอ่าอย่างผมใส่ไม้แรกครับเป็น หนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ ไม้ที่สองครับผมจะใส่ที่ สองสองสอง นะครับ ไม้ที่สามครับใส่ที่ สี่หกเก้า นะฮะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนนะฮะว่าจะเดินไม้เท่าไหร่บ้างนะครับ ผมใส่เป็น เก้าเก้าศูนย์ฮะไม้สี่ครับ ไม้ห้าครับผมใส่ที่ สองศูนย์เก้าศูนย์ และไม้สุดท้าย ผมใส่ที่ สี่สี่หนึ่งสอง ครับ ใช้ได้ประมาณ หก ไม้นะฮะหนึ่งทรัพย์สินนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งครับโดยการกด save ครับฟึบเนี่ยครับถือว่าการตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ กดโอเคไปครับ คราวนี้ครับให้เพื่อนๆปิดโปรแกรมก่อนหนึ่งรอบนะครับ ปิดไปเลยนะครับอ่ะผมขออนุญาตปิดหน้าจอนิดนึงครับ และเข้าที่ SemiBot ใหม่อีกรอบครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดโปรแกรมอีกรอบนะครับ สังเกตฮะว่ามันขึ้นสีเขียวแล้วนะ เห็นไหมอ่ะคราวนี้ครับเรามาใช้โปรแกรมกันเลยดีกว่านะฮะจะไม่ต้องเสียเวลากันนะครับอ่าตอนนี้ผมเปิดหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะเปิดแล้วนะครับ เตรียมตัวฮะเตรียมลุยเลยครับ วิธีการครับเรากด random ครับเพื่อนครับ กดไปครับฟึบเห็นไหมฮะเมาส์เนี่ยมันจะชี้ให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับไอ้ผมกดอีกทีนะฮะกด random ไปครับฟึบเห็นไหมมันชี้เองนะครับ และถ้าเราคลิกซ้ายครับ มันจะเป็นการทายผลเป็น put แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ หนึ่งร้อย นะฮะเพื่อลองดูนะครับ เดี๋ยวมันจะใส่ให้นะฮะอ่าผมกดให้เลยครับ เห็นไหมมันปรับเป็นที่ร้อยหนึ่งฮะแล้วก็กดทายให้เราเลยนะครับ ถ้าเสียเราก็กดไม้สองนะฮะแต่ทางนี้ถูกครับ ถ้าถูกแบบนี้ครับ เราก็แค่กด random ใหม่เพื่อเปลี่ยน pattern นั่นเองนะครับอ่ะกดอีกทีครับฟึบเห็นไหมฮะแล้วคราวนี้ก็กด C ไป เห็นไหมฮะมันปรับเป็นร้อยให้เลยเห็นไหมครับ แล้วมันก็ทาย put ให้เลยแอบทาย call ให้เลยนะครับ ไม้หนึ่งครับ ถ้าไม้หนึ่งเสียครับ กดอีกรอบครับ มันก็จะทาย call ไม้สองให้เลยครับ เป็นสอง สอง เห็นไหมฮะ สะดวกมากนะครับ สะดวกมากอ่ะแค่นี้เองนะครับ หวังว่าเพื่อนจะใช้ได้นะครับ ยังไงก็ฝากนะฮะติดตามช่องนิรนามเทรดเดอร์เยอะๆนะครับ หวังว่าเพื่อนจะทำกำไรได้นะครับ